สวัสดีครับพบกับเนม Formula เหมือนเดิมวันนี้ผมมารีวิว นะครับแต่เปลี่ยนจากแอร์มาเป็นช่วงล่างกันบ้างทีนี้นะครับที่อยู่ข้างล่างเนี่ยผมคือ rack Toyota FORTUNER ปี สองพันห้า พร้อมลูกหมากปลาย rack นี่ครับ by Fspec หรือยี่ห้อ Fspec by Formula นั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวให้ดูเราจะถอดคันข้างหลังนี้ นะครับซึ่งมันมีอาการรั่วซึม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน rack พร้อมลูกหมากปลาย rack ตัวนี้เข้าไป ใส่เข้าไปจะเป๊ะขนาดไหนและจะ control พวงมาลัยจะวืดวัดวืดวัดไหมแล้วมันมีส่วนไหนที่ติดหรือมันจะเป๊ะขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปดูเลยฮะมา ครับถอดออกมาแล้วเรียบร้อยครับอันนี้คือ rack เก่า ปลาย rack เก่า นะครับ เก่าที่เราเห็นนี่คือขาดละ ขาดละนะครับแล้วก็รั่วซึม ครับข้างนี้ก็ขาดละ ข้อดีของ rack Fspec ของเราคือเราจะมาพร้อมปลาย rack นี่ผมขัดไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้ว นะครับสิ่งที่ใช้ของเก่ามีอยู่แค่ ตัวท่อตัวนี้เท่านั้นที่เอาของเก่ามาใส่กับตัวบนตัวนี้ นะครับกับ bracket ตัวนี้เราก็ถอดออก นะครับแล้วมายึดกับตัว rack ใหม่นี้เข้าไป แค่นั้นเองส่วนต่างๆก็สวยงามมี mark checklist มาให้จากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยตามจุดต่างๆนะครับที่เหลือก็แค่เราประกอบเข้าไปเท่านั้นเองเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไป แล้วเราก็จะลอง นะครับลองน้ำหนัก ไล่ลมอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บเราก็ไปตั้งศูนย์ นี้เรามาดูกัน rack เก่าออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ rack Fspec เข้าไป ว่ามันจะเป๊ะขนาดไหนไปดูเลยครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กับการเปลี่ยน rack Fspec Toyota FORTUNER ปี สองพันสิบห้า เรียบร้อย พร้อมลูกหมากปลาย rack ที่เราเอามาให้พร้อม complete set นะครับ ยังไงฝากไว้สำหรับ rack คุณภาพดีๆ กับช็อป Formula ทั่วประเทศนะครับ ครั้งต่อไปเนม Formula จะพาไปรีวิวสินค้าตัวไหน ใช่แอร์ Formula ไหมหรือเป็นอะไรตัวไหน ยังไงฝากติดตามผมด้วยฮะ แล้วครั้งต่อไปเจอกัน วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
อากาศร้อนจะทำยังไงดีวะ อบอ้าวอึดอาจจะเป็นบ้า เปิดแอร์เป่าคงจะเข้าท่าใช้แอร์รถยนต์ฟอร์มูล่า